แหลม มอริสันติดเชื้อในกระแสเลือด ไม่ได้สติวิกฤตอยู่ไอซียู ลูกวอนช่วย แนท ณัชชาลูกสาวโพสต์ภาพกับคุณพ่อ แหลม มอริสัน พร้อมแจ้งอาการติดเชื้อในกระแสเลือด อาการวิกฤตกำลังรักษาตัวอยู่ใน ICU ว่า ตอนนี้คุณพ่อติดเชื้อในกระแสเลือดกำลังรักษาตัวอยู่ใน ICU นะคะ ฝากทุกคนและพี่น้องคริสเตียน อธิษฐานเผื่อคุณพ่อแหลมนะคะ ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวว่า ที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้ใจ เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ท่าน ให้พ้นจากกับของนายพรานนก และพ้นจากโรคภัยร้ายแรงนั้น สดุดี 91 1-3 โดยมีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจเป็นจำนวนมาก ให้พระเจ้าคุ้มครอง ให้คุณพ่อหายป่วยโดยเร็ว อาทิซีศิวัฒน์ ฮันนี่ภัสสร ดวงดาวจารุจินดา สนยุค ฝนธนันทฉัตรเป็นต้น ทั้งนี้แนทให้สัมภาษณ์กับดาราเดลี่ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ตอนนี้แนทอยู่ที่โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียล อาการคุณพ่อยังอยู่ที่ห้อง ICU พ่อยังไม่สามารถตอบสนองได้ 100% แต่หนูรู้ว่าพ่อยังได้ยินอยู่ แต่หมอบอกว่าพ่อยังอยู่ในวิกฤต คุณพ่อเพิ่งเข้า ICU วันนี้ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ผลกระทบจากการล้มครั้งที่แล้วนะคะ ตอนล้มในห้องน้ำก่อนหน้านี้คือดีขึ้นแล้ว พ่อลุกขึ้นมาพูดได้ปกติแล้วค่ะ แต่อันนี้เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเลยค่ะ คือคุณพ่อน่าจะมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด ทำให้เมื่อเช้านี้ อาการของคุณพ่อตาเหลือก ไม่มีตาดำเลย แล้วก็ไม่ได้สติเลย ซึ่งแนวทางการรักษาต้องรักษาตามอาการ ต้องให้สายอาหาร เพราะพ่อกินข้าวยังไม่ได้ ยังไม่ได้รับรู้ 100% ต้องอยู่ให้ออกซิเจนในห้อง ICU คุณหมอวินิจฉัยหลักๆ น่าจะติดเชื้อในกระแสเลือด กำลังหาอยู่ว่าติดเชื้อจากอะไร แล้วก็ทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำมาก อยู่ในขั้นวิกฤต จนทำให้เกือบจะช็อกแล้ว ถึงเป็นตาสีขาว คุณหมอบอกว่าถ้าพาพ่อมาช้ากว่านี้อาจจะไม่ทัน คุณพ่อก็ยังรับรู้ ยังหัวเราะ แต่ยังไม่สามารถสื่อสารได้ แต่ว่าจิตวิญญาณข้างในรับรู้ แต่ว่าตาหลับอยู่ เป็นห่วงคุณพ่อมากๆ ตอนนี้ต้องการหาโรงพยาบาลดีๆให้คุณพ่อต่อจากที่นี่ เพราะว่ามีในเรื่องของค่ารักษาโรงพยาบาล ได้คุยกับเพื่อนๆ ถ้าได้ไปโรงพยาบาลศิริราช หรือไปโรงพยาบาลที่อยู่ที่กรุงเทพ โรงพยาบาลใหญ่ๆที่ไหนได้บ้าง กำลังขอความช่วยเหลือค่ะ แต่ยังไม่ได้จากที่ไหน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ